วันที่สองของการเดินทาง ในช่วงเช้าพวกเราแวะไปนมัสการหลวงพ่อเกษมและวัดเจดีย์ซาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวลำปาง เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางไปเขื่อนกิ่วลม ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปอีกราว สามสิบ กิโลเมตรเศษ กิ่วลมคือเขื่อนที่สร้างขวางกั้นลำน้ำวัง เพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร แต่ผลพลอยได้ที่ติดตามมาคือธุรกิจล่องแพชมทัศนียภาพสองฝั่งลำน้ำของทะเลสาบเหนือเขื่อน ซึ่งแวดล้อมด้วยธรรมชาติอันสงบร่มรื่น ชีวิตสองฝั่งลำน้ำดูค่อนข้างแห้งแล้ง ระดับน้ำในเขื่อนลดต่ำลงที่สุดในรอบสิบปี ทำให้เกิดเกาะแก่งขึ้นมากมาย พี่สุชาติผู้ควบคุมดูแลการท่องเที่ยวในเขื่อนกิ่วลม ได้เล่าให้พวกเราฟังว่า ทิวทัศน์ของเขื่อนกิ่วลมจะสวยที่สุดก็ต้องในฤดูหนาว ซึ่งระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกหลายเมตร ทำให้มองเห็นเขาหินปูนรูปร่างแปลกตาที่ตั้งตระหง่านอยู่รายรอบทะเลสาบอย่างชัดเจน แม้ทัศนียภาพจะดูแห้งแล้งไม่สวยงามเหมือนในช่วงที่มีน้ำมาก แต่สิ่งที่เราได้พบกลับน่าสนใจยิ่งกว่า ซากโบสถ์เก่าของหมู่บ้านวังกวาง ที่เคยตั้งอยู่เมื่อครั้งที่น้ำยังไม่ล้นท่วมหุบเขาเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน ได้ปรากฏให้เห็น แม้สภาพโบสถ์จะทรุดโทรมจนเหลือเพียงพื้นและบันไดโบสถ์แต่มันก็สร้างความตื่นตาให้ผู้พบเห็นอยู่เสมอ ทะเลสาบเหนือเขื่อนกิ่วลม นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแล้ว ชาวบ้านยังได้อาศัยเป็นที่ทำการประมงเพื่อยังชีพ ทุกปีทางเขื่อนจะมีการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงเขื่อนจำนวนมาก ซึ่งจากสถิติที่ได้บันทึกไว้ เคยมีคนจับปลาบึกน้ำหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัมได้ในทะเลสาบแห่งนี้ และอาหารมื้อกลางวันในแพของพวกเรา ก็จะได้ลิ้มรสผลิตผลที่ได้จากเขื่อนแห่งนี้เช่นกัน